มาดูกันที่วิสามัญโต๊ดบางเข็มผู้ต้องหาชิงทรัพย์แล้วข่มขืนเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา พันตำรวจโทสมชายทองเสงี่ยม สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ได้รับแจ้งคนร้ายถูกวิสามัญที่บริเวณกลางป่าละเมาะ หลังวัดหินกอง หมู่ที่ ห้า ตำบลหินกอง อำเภอเมือง จึงได้รายงานให้พลตำรวจโทหานพล นิตวิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีโสพลพิสุทธิวงศ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พันตำรวจเอกประชัยใจชาญสุกิจ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี และพันตำรวจเอกอาคเนย์แดงด้ำยุทธ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรี และเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่ สีน้ำเงินขาว หมายเลขทะเบียนขอไข่ขอไข่ทอทหาร ขีดห้าเก้าหกเพชรบุรี ล้มคว่ำอยู่กลางทาง ห่างเข้าไปในป่าละเมาะประมาณ ห้าสิบ เมตร เจ้าหน้าที่พบศพนายสันติภาพ พุ่มพวง หรือโต๊ดบางเค็ม อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบางเค็ม อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี สภาพศพนอนคว่ำหน้าที่บริเวณดวงตาข้างขวาถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดจำนวนหนึ่งนัด บริเวณกลางหน้าอกอีกสองนัด ที่บริเวณใกล้กับมือข้างขวาพบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก ซองปืนขนาดเดียวกันเหน็บที่บริเวณเอว และพบหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งหัว เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบสวนได้ทราบว่านายสันติภาพหรือโต๊ดบางเข็มนั้น เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดราชบุรี และศาลจังหวัดเพชรบุรี โดยมีพฤติกรรมที่จะใช้รถจักรยานยนต์ไปดักรอผู้เสียหายที่บริเวณเปลี่ยว เมื่อพบหญิงสาวที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว ก็จะขี่ตามประกบและใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ และบังคับข่มขืน โดยก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดราชบุรีมาแล้วสองครั้ง และพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอีกหนึ่งครั้ง แต่ผู้เสียหายสามารถวิ่งหลบหนีมาได้ และก่อนเกิดเหตุชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี ได้ทำการแกะรอยของผู้ต้องหารายนี้ จนกระทั่งมาพบและพยายามเข้าจับกุม แต่นายสันติภาพได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมาถึงที่บริเวณเกิดเหตุ และทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหลบหนี พร้อมกับใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ถูกวิสามัญดังกล่าว
แล้วนี่สายไฟเนี่ยไอ้ที่ที่มาลอกสายไฟเนี่ย ก็สายไฟสายเคเบิลเนี่ย
ถึง
ยังเยอะ
ลายลายไงไม่ไม่ชัด
ใจดูกลางไม่ คนร้าย ตามมา คนร้ายมองเบื้องต้นตอนนี้ใส่เสื้อสีม่วงกางเกงยีนนะครับนอนอยู่ในป่าหญ้า
โทษโทษโทษนี่ไม่ได้